อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
วิเคราะห์ก่อนเกม จิ้งจอกอาการหนักต้องรับมือปีศาจแดง ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดกลางสัปดาห์คู่สุดท้ายณสนาม King Power Stadium จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่ยังไม่ชนะใครมีเพียง1คะแนนทำให้อันดับจมอยู่ท้ายตาราง ต้องเปิดสนามรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเก็บชัยชนะมา2นัดติดต่อกัน เกมนี้จึงมีความหมายกับเจ้าบ้านเป็นอย่างมากจำเป็นจะต้องเร่งเก็บคะแนนเพื่อเรียกขวัญกำลังใจกลับมา เราจะพามาดูความพร้อมของทั้งสองทีม ทีมใดจะมีโอกาสเก็บชัยชนะได้มากกว่ากันลองไปติดตามกันครับ ความพร้อมของเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่ 20 ของตารางมี 1 คะแนน ลงเตะ 4 เกม ชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 6 เสียไป 10 เกมล่าสุดพ่ายกับเชลซี 2-1 เลสเตอร์กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมาก ยังไม่ชนะใครเลย ล่าสุดแพ้มาแล้ว 3 เกมติดต่อกัน ทำให้ต้องหล่นไปอยู่ท้ายตาราง ส่วนหนึ่งก็เพราะเจอโปรแกรมหนักหลายเกมติดต่อกัน สภาพทีมก็ยังดูจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แล้วยังต้องเสียทั้งผู้รักษาประตูและปราการหลังตัวหลักออกจากทีมไปอีก ทำให้เกมรับอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด เสียประตูค่อนข้างเยอะ แดนกลางยังพอเป็นจุดแข็งของทีมได้ เมื่อนักเตะตัวหลักยังคงอยู่กันครบ เกมรุกถึงแม้จะทำประตูกันได้ทุกเกม แต่ส่วนมากจะมาจากทางกองกลาง ส่วนกองหน้ายังไม่สามารถผลิตสกอร์เองได้เลย เจมี่วาร์ดี้ด้วยอายุที่มากขึ้นทำให้พละกำลังก็ลดลงตามไปด้วย ส่วนคนอื่นทั้งเคเลซี่ อิเฮนาโชและแพสันดาก้าก็ยังฝากความหวังเอาไว้ไม่ได้มาก คาดเดา 11 ผู้เล่นตัวจริง ระบบ 4-1-4-1 แดนนี่วอร์ดผู้รักษาประตู จอห์นนี่อีแวน อามาตี ทิโมธีคาซานเย่ เจมส์จัสติน วิเฟตเอดิดี ยูริเตเลมอง ดิวเบลลี่ฮอล อาโยเซ่เปเรส ฮาเวบาน และเจมี่วาร์ดี้ ส่วนความพร้อมของทีมเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับ 8 ของตารางมี 6 คะแนน ลงเตะ 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 4 ประตูเสียไป 7 ประตู เกมนัดล่าสุดชนะเซาท์แฮมป์ตัน 0-1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้ผลงานจะดูดีขึ้น เก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมติดต่อกัน แต่ในเกมนัดล่าสุด ฟอร์มยังไม่ค่อยจะลงตัวกันสักเท่าไหร่ ยังมีหลายจุดที่ต้องปรับแก้ไข เกมรับพอขึ้นนำและปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสบุกเข้าใส่มากจนเกินไป จนบางครั้งเกือบเสียประตูก็มี เกมรุกการเข้าทำยังดูไม่ค่อยหลากหลาย เวลาเจอกองหลังลงไปเล่นเกมรับต่ำก็มักมีปัญหาในการเจาะเข้าไปยิงประตู กองหน้าตัวหลักอย่างอองโตนี่มาซิยาลก็ยังมีอาการบาดเจ็บ แต่ข้อดีของนักเตะชุดนี้คือมีความมุ่งมั่น ตั้งใจเล่นกันมากขึ้น และเอริกเทนฮากก็เริ่มจะได้นักเตะตัวจริงที่ไว้ใจได้แล้ว เหลือเพียงให้นักเตะใหม่ทั้งคาเซมิโร่และแอนโทนีปรับตัวกับผู้ร่วมทีมอีกสักหน่อย น่าจะช่วยเพิ่มความน่ากลัวให้กับแมนยูได้อีกเยอะ คาดเดา 11 ผู้เล่นตัวจริงในระบบ 4-2-3-1 ดาวิด เดเคอาผู้รักษาประตู กองหลังเดียโกดาโล ลาเฟวาราน มาร์ติเนส และทะเลนมาเลเซีย กองกลางคาเซมิโร่ คริสเตียน เอริกเซน บรูโน่ เฟร์นันด์ จารอน ซานโช แอนโทนี อิลังกา และมาคาราฟอร์ดเป็นกองหน้า ความน่าสนใจในเกมนัดนี้ เป็นคู่ที่เวลาเจอกันในช่วงหลัง เลสเตอร์ซิตี้มักจะทำผลงานได้ดี แต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปมาก เจ้าบ้านมีปัญหาค่อนข้างเยอะ แถมยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอ ในขณะที่ทีมเยือนกำลังเริ่มลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆ นักเตะใหม่เข้ามาช่วยยกระดับทีมได้ดีขึ้น เกมรุกเต็มไปด้วยนักเตะที่มีทักษะดี มีความเร็ว ในขณะที่เกมรับของเจ้าบ้านค่อนข้างช้า เสียประตูง่ายและมีช่องว่างให้เจาะเข้าไปได้ ถ้าแนวรุกแมนยูยิงกันคมๆก็น่าจะมีสกอร์ได้ไม่ยาก แต่ก็ต้องคอยระวังหลังด้วย เพราะเจ้าบ้านมีทีเด็ดในเกมรุกที่ประมาทไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเจมส์เมดิสันฟิตไม่ทันลงเล่น ความอันตรายก็จะหายไปเยอะ ภาพรวมทีมเยือนแมนยูไนเต็ดมีความพร้อมมากกว่า นักเตะก็มีความมุ่งมั่น อยากสร้างผลงานให้ดี ส่วนเลสเตอร์ยังมีปัญหาให้แก้หลายจุด คงต้องรอหาจุดเปลี่ยนของทีมต่อไป เกมนี้สู้กันได้ แต่สุดท้ายแมนยูอาวุธหนักกว่า น่าจะเบียดแซงคว้าชัยชนะ อัลเฟรด ชโรเดอร์นายใหญ่ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมออกมายอมรับ แอนโทนีไม่ควรมีค่าตัวสูงถึง 100 ล้านยูโร หลังจากที่นักเตะรายนี้ย้ายมาเป็นผู้เล่นคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อย ตามการรายงานจาก 90 Minutes ประเทศอังกฤษ ปีศาจแดงออกมายืนยันว่าพวกเขาได้บรรลุข้อตกลงกับยักษ์ใหญ่จากฮอลแลนด์ในการคว้าตัวแข้งบราซิเลียนมาร่วมทีมเมื่อบ่ายวันอังคารที่ผ่านมา โดยดีลนี้เสร็จสมบูรณ์หลังจากที่สามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้ พร้อมทั้งมีการตรวจร่างกาย และได้รับใบอนุญาตทำงานเป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามชโรเดอร์ได้สัมภาษณ์ถึงการย้ายทีมของแอนโทนีในครั้งนี้ โดยเขามองว่าด้วยค่าตัวระดับ 100 ล้านยูโรทำให้ปัจจุบันค่าตัวของนักฟุตบอลนั้นสูงเกินจริง ทุกวันนี้ค่าตัวนักเตะเหล่านี้มันเป็นบ้ามากๆ บาร์ซ่ายอมจ่าย 115 ล้านยูโรสำหรับอุสมันเดมเบเล่ แมนยูไนเต็ดก็จ่ายมากกว่า 100 ล้านยูโรเป็นค่าตัวของเจดอนซานโช จากนั้นคุณก็สามารถจ่ายเงินในระดับนี้ให้กับแอนโทนี ถามว่าเขาสมควรจะมีค่าตัวสูงขนาดนี้หรือไม่ ไม่เลย แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องจ่าย เฮดโค้ชอาแจ็คระบุ เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ชี้แจง 3 ประเด็นสำคัญ ก่อนปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์วันที่ 1 กันยายนนี้ ในงานแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 นัดที่ 5 ซึ่งจะเยือนเลสเตอร์ซิตี้คืนวันพรุ่งนี้ แข่งขันกันในเวลา 2 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ประเด็นแรกเทนฮากเปิดเผยว่าอาจจะไม่มีการเสริมทัพนักเตะรายที่ 7 ในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แล้ว หากขั้นตอนการย้ายทีมของแอนโทนีปีกทีมชาติบราซิลที่ทุ่มเงิน 85.5 ล้านปอนด์หรือ 3,676.5 ล้านบาท คว้าตัวมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและมาร์ตินดูบราฟกาผู้รักษาประตูทีมชาติสโลวาเกียที่ยืมตัวมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเสร็จสมบูรณ์แล้ว เอริก เทนฮากชี้แจงว่า สำหรับตลาดนักเตะในช่วงนี้น่าจะสิ้นสุดแล้ว พวกคุณมักจะตื่นตัวกับสโมสรชั้นนำเสมอ แต่เราจะเดินหน้าต่อไปตั้งแต่เดือนกันยาจนถึงเดือนมกราเป็นอย่างน้อยด้วยทีมชุดนี้ ในส่วนของเกมรุกเราจำเป็นจะต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม ผู้เล่นแนวรุกจะมีอาการล้าเร็วกว่าตำแหน่งอื่น พวกเขาต้องวิ่งมากกว่าปกติในเกมที่มีความเข้มข้นสูง เวลานี้แมนยูได้นักเตะใหม่มาแล้ว 4 รายคือทาเลลมาราเซีย คริสเตียนเอริกเซน ลิซันโดมาร์ติเนส และคาเซมิโร่ ส่วนอีก 2 คนที่กำลังรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการประกอบไปด้วย แอนโทนีที่ยังต้องรอเคลียร์เอกสารให้เรียบร้อย และมาร์ตินดูบราฟกาที่กำลังจัดการขั้นตอนสุดท้ายก่อนเปิดตัวทั้งคู่อย่างเป็นทางการ ส่วนประเด็นที่ 2 เรื่องอนาคตของคริสเตียโนโรนัลโดที่ยังมีข่าวย้ายทีมถึงช่วงโค้งสุดท้ายก่อนปิดตลาดนักเตะ เทนฮากตอบว่า มันชัดเจนว่าเราต้องการผู้เล่นที่มีคุณภาพ คุณต้องมีผู้เล่นมากกว่านี้เพื่อรับมือกับหลายเกมที่กำลังจะมาถึง ขณะที่ประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับอารอนวานบิซาก้าแบ็คขวาที่หลุดไปเป็นตัวสำรองต่อจากเดียโกดาโลและมีข่าวว่าคริสตัลพาเลซทีมเก่ารวมถึงเวสต์แฮมยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวไปร่วมทีม ซึ่งแมนยูก็อาจปล่อยตัวออกไปเพื่อเปิดทางคว้าตัวเซจินโยเดสมาจากบาร์เซโลนาซึ่งแบ็กทีมชาติสหรัฐอเมริการายนี้เคยเล่นให้กับเทนฮากในทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาก่อน แต่กุนซือปีศาจแดงก็ตอบสั้นๆว่าเขาจะอยู่กับเราต่อไป เตรียมตัวลุยยูโรปาลีก 2022-2023 ได้เลยสำหรับคริสเตียโน โรนัลโดที่มีข่าวว่าตัวเขาอาจยอมตัดสินใจอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปแม้ต้องการย้ายทีม ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทัพของเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ แม้ช่วงที่ผ่านมาคริสเตียโน โรนัลโดจะต้องการย้ายทีมก็ตามจากการรายงานของเดียแอตแลนติกสื่อดังแดนผู้ดีก็มีรายงานว่าตัวเขาอาจจะยอมตัดสินใจอยู่กับปีศาจแดงต่อไป ทั้งนี้ตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โรนัลโดมีข่าวเชื่อมโยงถึงการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยตัวเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมที่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นสิ่งที่สโมสรต้นสังกัดปัจจุบันไม่สามารถมอบให้ได้ในฤดูกาลนี้เพราะซีซั่นก่อนจบแค่ที่ 6 ของตาราง ซึ่งถ้าหากดาวเตะวัย 37 ยังอยู่กับต้นสังกัดปัจจุบันจริง จะทำให้เจ้าตัวได้ลุยยูโรปาลีกเป็นครั้งแรก หลังจากตลอดช่วง 19 ปีที่ผ่านมา หรือนับตั้งแต่ปี 2003 ตัวเขาลุยถ้วยบิ๊กเอียมาโดยตลอด ทั้งนี้มีรายงานระบุว่าบางคนที่อยู่ในแคริงตันสนามซ้อมของทีม ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกที่เกี่ยวกับทัศนคติของโรนัลโดต่อทีมในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งต่างจากสถานการณ์ที่ตรงกันข้ามในก่อนหน้านี้ทำให้มีโอกาสที่แข้งรายนี้จะยอมอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลนี้